ส่วนกรณีของอีกท่านหนึ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการคุมกำเนิดแบบ ฝังเข็ม
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ประจำเดือนก็มาปกติแต่พอไปฝังเข็มผ่านมา2เดือนแล้วประจำเดือนยังไม่มาเลยก็เลยกังวลว่าการฝังเข็มเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องประมาณกี่เดือนถึงจะกลับมาเป็นปกติ
อันนี้เป็นธรรมดานะครับอันนี้เป็นอย่างที่บอกนะครับก่อนที่จะฝังหลอดยาเข้าไปใต้
อืม
ท้องแขนตรงบริเวณใต้ผิวหนังเนี่ย
ครับ
แพทย์หรือพยาบาลน่าจะต้องแนะนำตรงนี้นะครับว่าหลังจากฝังยาเนื่องจากมันเป็นฮอร์โมนเดี่ยวโปรเจสตินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแบบฝัง1หลอดกับฝัง2หลอดแต่ทั้ง1หลอดหรือ2หลอดเนี่ยก็จะให้ผลใกล้เคียงกันก็คือ
อืม ครับ อืม
เมื่อฝังไปแล้วเนี่ยประจำเดือนอาจจะเริ่มกระปิดกระปรอยมาน้อยลงและในที่สุดประจำเดือนก็จะไม่มา
ครับ ครับผม
ส่วนใหญ่ถ้า1หลอดก็อยู่ได้3ปีถ้าเกิดว่า2หลอดก็ฝังแล้วอยู่ได้5ปี
อืม ครับผม
พอใกล้ครบตามระยะเวลาแล้วเนี่ยประจำเดือนก็จะค่อยๆเริ่มกลับมาก็เป็นสัญญาณบอกอันหนึ่งว่าโอเคถึงเวลาใกล้เปลี่ยนละประสิทธิภาพของยาฝังเนี่ยมักจะเริ่มอ่อนลงไปแล้วนะครับแต่เรื่องประจำเดือนไม่มาเรื่องเลือดออกผิดปกติหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีประจำเดือนมามากนะครับจากการฝังยาคุมเนี่ยก็ต้องบอกเลยล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของฮอร์โมนที่ฝังอยู่ในหลอดยานั้น
อืม ครับผม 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 ครับผมประสิทธิภาพของยาคุมแบบฝังเนี่ยเขาอยู่กี่เดือนเพราะน้องเนี่ยบอกว่า4เดือนแล้วค่ะก็คือยังไม่ได้มีการตั้งครรภ์เป็นเพราะว่าตัวของเธอนั้นฝังเข็มด้วยหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องแล้วครับเพราะว่าการออกฤทธิ์ของยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยส่วนใหญ่จะออกฤทธิ์ใน
ครับ
24-48 ชั่วโมงหลังจากที่มีการฝังเลยนะครับ
ครับ อืม
มันออกฤทธิ์ได้ค่อนข้างไวนะ
อืม
แล้วก็เวลาฝังเนี่ยแนะนำว่าให้ไปฝังในช่วงที่เริ่มมีประจำเดือนหรือกำลังมีประจำเดือนอยู่นะครับเพราะบางคนเนี่ยไม่ได้เช็คนะครับกลายเป็นว่ามีตัวอ่อนฝังอยู่แล้วแล้วปรากฏว่าไปฝังยาคุมนะครับก็กลายเป็นว่าเอ๊ะท้องเกิดขึ้นแต่การท้องเกิดขึ้นไม่ได้ท้องเพราะ
ครับ ครับผม อืม ครับผม
ประสิทธิภาพของยาฝัง
อืม
แย่หรือไม่ดีนะครับแต่เพราะว่ามันมีการปฏิสนธิมันมีการผสมระหว่างไข่อสุจิก่อนแล้วก่อนที่จะมีการฝังยาเข้าไปนะครับ
ครับ ครับผม